นี่มึงดูรถนี่ดิหน้าขึ้นมากอะมึงดูดิ เตย มึงดูรถคันนี้โคตรน่าขึ้น
เอ้ยดูขับง่ายปะ
เออดูขับง่าย
ดูขับ
โคตรง่ายพูดเลย easy เตยรถคันนี้
ไอ้ยมึงพากูไปด้วยดิ
กูมาแล้วอะ
คือเขาอยู่ทำอะไรกัน25คน
เฮ้ยอยู่ๆรถแม่งก็เกเรเดี๋ยวทุบนะทุบนะทุบ
เออมันขับง่ายแม่คันเนี้ย
เครื่องไม่ฟิตสตาร์ทติดไม่ง่ายเลยเด้อใจเกเรแล้วนะเริ่มแล้วนะ
จริง
มึงหลังๆมันเกเรจริงๆ
อะไรอะ เหรอ
เฮ้ย หลังๆมันเกเรจริงๆเชื่อกู เอ้ย ไอ้เชี่ย
ไอ้เหี้ยกูอยากเห็นป่ะ
กูเหนื่อยวะเออเดี๋ยวมึงไปตรงโค้งตรงนู้นเดี๋ยวมึงจะรู้ว่ารถมันเริ่มเกเร
จริง
กัปตันกัปตัน ไปด้วย ขอไปด้วย ขอไปด้วยได้ไหมกัปตัน กัปตัน นะ กูไม่อยากไปเป็น
มีขนม มึงรถไม่เห็นเกเรเลย
มันเกเรจริงๆมึงมั่ว กัปตัน
แล้วเราขอจอดหน่อยดิ
เอาเตยจอดได้แล้วเหรอ
ก็แต่เราขอโทษ เราขอโทษ
เตยจอดได้แล้วเหรอเตยถึงแล้วเหรอ
เออถึงแล้ว
เอ้า
แต่กูทำกัปตันร่วงไปแล้ววะ
กัปตันยังไม่ถึงไม่ใช่เหรอหรือ save แล้ว
เอ้ยไม่ใช่กูทำนารูโตะร่วงไปแล้ว
เอ้ารถมันไม่เกเรจริงเหรอวะ หรือมันไม่มีใครมาทางเดียวกับกูวะ
เขาไม่มาทางเดียวกับมึง
เราขอโทษถ้าทำกูร่วงพูดงี้ไหม
ไม่ ก็บอกสมน้ำหน้าไอ้ควาย
เฮ้ย โหดร้าย
เกินไปปะ
โหดร้ายจริงๆ
ทำไมถึงหนี
เลิกนิสัยไม่ต่อเพลงได้ไหมอะ
เจอกับน้องไม่พูดจา
เตยกูเท่ปะ เตย
วะ อยู่ไหนวะเทีย
เนี่ย กูมาแล้วเนี่ย เห็นยัง
มันติดอะ
อะไรครับน่ะโห
อะไรครับเนี่ย
อย่างดึง
อะไรครับ เนี่ย
ดีดงเลย
ไอ้เหี้ยแล้วรถมันเกิดใหม่ให้กูปะเนี่ย
เตยยืดเฮ้ยใครเขาเอารถมาคาไว้ตรงนี้แล้วกูจะไปได้ไหมเนี่ย
ฮะ รถมันไม่เกิดใหม่นี่
เฮ้ย มันมีรถคาอยู่ตรงเนี้ย อ๋อไม่เป็นไรโดดไปได้โอเค
เฮ้ย ผลน้องเขาออกมาแล้วเว้ย
ผลน้องเป็นละไม่เป็นใช่ปะ
ไม่เป็น <chuckles> เหี้ยกูจะอ้วก
อีกแล้วเหรอ
ไอ้ลูก
ลูกตุ้ม
ไอ้ลูกตุ้ม
มันคือไอ้นี่จุ๊บไปจุ๊บ
แล้วไม่ได้ขายแต่มีคนรู้จักส่งไปให้กินเล่นๆซื้อมาขายต่อก็ได้คุณดีม คุณจะส่งมาให้ฟรีๆได้ยังไงเงินก็โดเนท ขนมก็ยังจะมาให้อีก
ใช่ไหมล่ะ
รู้จักเกรงใจกันมั่งดิ
<laughs> เออคนเดียวกูต้องรู้จักเกรงใจพวกเราบ้างนะ
เออ รู้จัก
กูจะมาโดเนทแล้วก็มาส่งของให้อย่างนี้ไม่ได้ปะ
ไม่รู้นะ ไม่รู้นะ
<laughs>
เออ รู้จักเกรงใจกันบ้างดิ ใครมีอะไรอยากจะฝากได้เลยนะคะเต้ยเก็บแค่คอมเมนต์ละ10 บาทเท่านั้นเอง
<laughs>
<chuckles>
ฝากช่องNamiFiaด้วยนะคะ
10 บาทค่ะ
เฮ้ยเรามีอัศวิน อัศวินชุดเกราะ
เฮ้ย เฮ้ยไหนวะมึงกัปตันแอบแตะอ่างกูแล้วปล่อยเธอปล่อยเรา เธออย่ามาจับเรานะ
คุณเตยตลก
เธออย่ามาจับเรานะ
จริงๆเราไม่ได้เส้นตื้นนะทุกคนเพราะเตยตลกอะค่ะ
เฮ้ยกูขายสวยปะ
เป็นคนสวยที่ตลกไง
โอเค สวยมักนกตลกมักได้สรุปกูได้หรือกูไม่ได้
ครึ่งๆไป
ไม่จริงอะไม่งั้นป่านนี้กูก็มีแฟนไปแล้วปะ
เดี๋ยวมึงก็ได้
ได้แฟนแล้วนะ
ต้องมีสักแฟนแหละ
ต้องมีสักวัน คนเราถ้ามันไม่เหมือนกันอะมันจะอยู่ด้วยกันได้หรอ
ไม่คนเราอ่ะพอไม่เหมือนกันเลยอยู่ด้วยกันได้ลงตัวมึงถ้ามึงคบคนที่แบบเป็นแบบเนี้ยมึงจะคณะตลกนะเตย
คณะหมูกรอบได้ไหม
เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมล่ะ
อะไร อ้า คันกับตัวยกับตัวยหัวคัน
เนี่ยดูมันเรียกเลยเสียมารยาทที่หายกับตัว
นี่นะมีป่วยก็ได้ค่ะ เอา ถึงแล้วก็ไม่บอก
เตยชู่ชู่
เออชูตายเอ้าตันเอ้ยโตะ
เอ้ยพอแล้วเตย save ให้หน่อยสิจ้าคนเตยคนสวย
เฮ้ยเดี๋ยวไป save ให้ค่ะสักครู่นะคะ
โอเคน่ารักเวอร์
ไม่เป็นไรค่ะพี่ค่ะ เสียแน่อ้าว ไปไม่ได้แล้วค่ะพี่ค่ะ รู้ว่า
<laughs> เตยเปิด save เทีย
มึงให้คนที่เขาเป็นไปได้อะเปิดไหม อะ ถามจริงให้กูเปิดให้เนี่ยนะความเป็นไปได้เท่ากับศูนย์ กูจะไปไงวะเนี่ยมึงอยู่แฉก
เตยมึงต้องโดดได้แล้ว เออ
กูจะอยู่แฉกนี้เว้ยแฉกนี้มึงจำแฉกกูไว้นะ
เออ
แฉกนี้คือแฉกใกล้ที่สุด
เออ โดดเลยโดดเลยพอสวิงโดดโดด
โดด ยะ
เออ
สุดยอด
เออสุดยอด ให้ save ไหมคะ
เนี่ย
save เลย
สงสารไหมคะ ถ้าสงสารกัน ก็ save เลยอุ้ยไม่ต้อง save นะเมื่อกี้ไม่ต้อง save ดีกว่า คนอย่าง NamiFia
ไม่หรอกน้องเจ้ากินต้องเชื่อกู
เอ๊ะ น้องเจ้ากิงฟังพี่ไหมคะฟังพี่อยู่หรือเปล่าน้องเจ้ากิงพี่ไม่ว่างพิมพ์น้องเจ้ากิง
เชื่อกู เออมึงไม่ได้พิมพ์นี่หว่าเออฮึฮึฮึ
อย่านะอุ้ยลง save ไปแล้ว พี่อ่านแบบพวกนิยายแบบนิยายวายอะค่ะ หลายแนวนะน่ารักใสๆกุ๊กกิ๊ก
เฮ้ยเฮ้ยพืชลื้น
ก็อ่าน พื้นลื้นว่ะ
แต่พืชลื้นจริง
เอ้ยลื้นจริงว่ะ
บอกเลยว่าลื้นมาก
ลื่น ลื่นลื่นลื่นเลยอะ
ห่างกันสักพัก
ห่างกันสักพักเมื่อเธอไปรักคนอื่นมากกว่า
เมื่อเธอไปรักโควิดมากกว่า
เออ
มึงเอ๊ะนี่มันอันตรายว่ะมันลื้นแบบอยู่ๆมันจะเร็วก็เร็วอ่ะ มึงไปได้ไงวะ
เฮ้ย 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 เอาวะ มึงมันจะต้องใช้แบบสั่งสมประสบการณ์อะเพื่อน
ยังไง โอ้โห
<chuckles> เสียใจด้วยนะ
เปิด
เสียใจด้วยนะ เสียใจด้วยนะเธอประสบการณ์เธอมันไม่ถึง
เออเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เลย
<chuckles> พูดไม่ได้ไม่ต้องพูด ไม่ต้องพูดอะขอร้องอะ
เดี๋ยวรู้เลย
เดี๋ยวรู้เลยรู้เรื่อง
เออ
รู้เรื่องอะพูดเลย นี่มึงต้องอยู่ขอบๆนะกูบอกให้
มึงเป็นนครปฐมมึงต้องพูดเหนือนะเตย
กูไม่ได้เป็นนครปฐมไอ้เหี้ย กูเป็นคนนคร จริงๆแล้วกูเป็นคนกรุงเทพนะเว้ย กูเกิดที่ศิริราชแต่กูแค่โตที่
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกัปตัน เตยมึงทิ้งยวงนี้ไปเฉยเลย โคตรเลย โคตรเป็นคนไม่ดีเลยโอเคเดี๋ยวเราไปดึงตรง
กูกลับมาอยู่ตรงนี้แล้วNamiFia
เอาเอาเอา ฉันเหนื่อยเหลือเกิน
ไม่เห็นกูไหม กูอยู่หลังมึง
นามี่แล้วครับ กัปตันเนี่ยรู้สึกผิดด้วยเหรอ เฮ้ย
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
ต้องเป็นภาพที่ทุเรศมากๆแน่ๆเลย
กูอ้า โอ๊ย อยู่ตรงนี้เว้ยกูไปได้เชื่อกู
ไม่เป็นไรหรอก
เชื่อ
ต้องมีสักเตยต้องมีสักเตย
มันไม่ได้ฟุกค่ะคุณเมธี ความเก่งของเตยมันยังมีอีกเยอะแค่เตยไม่ได้โชว์ skill play อะ ทำไมตำแหน่งหลังชื่อมันยาวขึ้นเรื่อยๆ
เอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย
ขนมก็จะส่งให้เงินก็ให้มันจะไปสมัคร support อีกนะอย่าทำนะ
เฮ้ยโตะถอยหลังลงคลองว่ะ แซวแซว
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยดิ นามิ
เตยมึงเห็นกูไหม
นามิ
ถ้าเห็นกูก็มาช่วยกูก่อน
กูอยู่ตำแหน่งเดียวกับมึงตอนเนี้ย
อันไหน
เนี่ย
เอ้ยเตย โอเค
มึงขึ้นได้แล้วขึ้นขึ้นขึ้น
โอเค โอเค
ปิ๊กปิ๊กมาช่วยกำล็อก เฮ้ย สุดยอดอะนามิแม่ง the แบก <chuckles>
ไอเนี่ยแม่งต้องเกาะขอบว่ะ
ใช่มันต้องขอคอ
เกาะแล้วค่อยปีน
เยี่ยนโอ้ตายตายแล้ว ตาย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  กัปตันโตหายไปไหนหมดเขาไปข้างหน้ากันหมดแล้วค่ะคุณดี
ไม่อะเมื่อกี้กูยังเห็นกัปตันชะง้อยอยู่แถวนี้อยู่เลย
เหรอ ตันไปไหนล่ะ
กูมาแล้วมึงไม่ต้องห่วงเตย พื้นมันลื่น
น้องนัทธลียังอยู่หรือเปล่า
พื้นลื่นก็ไม่บอกกูโอ้
ที่พี่ผิดทางหันมาทางหนู ใครผิดทางหนูผิดทาง
อ้าว อ้าว โอเคโตะโอเครู้เรื่องโตะโอเคโอเคค่ะ
<chuckles> เปิด save ยังอะเปิด save แล้วใช่ปะ
เออ โตะถึงขั้นกระชากไหล่กูแล้วบอกว่าทางนี้
อธิบายชะง้อย ชะง้อยคืออะไร
คือหน้าแบบเตยอ่ะโผล่ขึ้นมา วุบวุบอ่ะ
ตลกกันอีกแล้ว เมื่อกี้ใครเมื่อกี้น้อง
ชะเง้อโผล่ตัวย้อยอ่ะชะเง้อแบบย้อยๆ
น้องอะไร